สวัสดีค่ะ แม่ฝ้ายป้ายยากลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวคลิปตามที่คุณแม่หลายท่านนะคะ ขอให้มาหลังไมค์นะคะ ว่าอยากให้รีวิว Skincare ที่ใช้ตอนท้องกับตอนที่ให้นมบุตรอยู่นะคะ ว่าฝ้ายเนี่ยใช้อะไรบ้างตัวไหนใช้ดีตัวไหนใช้ได้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเป็นคลิปป้ายยาเกี่ยวกับ Skincare ของคุณแม่ๆกันค่ะ ใครสนใจอยู่นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยรีวิวเองจากใจแม่เช่นเคยค่ะ no spon แอบแฝงนะคะ แล้วก็ตัวไหนเนี่ยใช้ดีนะคะ มาบอกต่อกันในคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพูดถึงตอนท้องกันก่อนละกันนะคะ ช่วงที่ตั้งครรภ์เนี่ยบอกตรงๆเลยว่าเป็นคนที่ใช้ Skincare น้อยมาก
คือแบบถ้าเกิดใครหวังว่าเฮ้ยตอน Skincare ตอนท้องจะเยอะอะไรเงี้ยบอกเลยว่าคลิปนี้ใน Skincare ตอนท้องอ่ะน้อยนะ Skincare ตอนที่ให้นมบุตรเนี่ยเยอะกว่านะคะ
เพราะตอนท้องเนี่ยฝ้ายค่อนข้างแบบ concern มากก็แบบไม่อยากใช้อะไรเลย คือกลัวว่าแบบมันจะซึมลงผิวไปถึงเลือดไปถึงลูกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยเป็นคนที่แบบ Skincare จริงๆเนี่ยน้อยมาก แล้วก็ปรึกษาคุณหมอตลอดนะคะแบบตัวนี้ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมคือพกไปถึงโรงพยาบาลให้หมอดูอะไรอย่างเงี้ยคือแบบค่อนข้างแบบเรื่องเยอะอะไรเงี้ยนิดนึง ซึ่งเอาจริงๆบอกก่อนเลยนะว่า 3 เดือนแรกเนี่ยฝ้ายเนี่ยไม่ใช้ Skincare อะไรเลย งดทุกอย่าง งดการทาหน้าทาตัวทาผิวน้ำหอมคืองดทุกอย่างเลยนะคะ เพราะรู้สึกว่าแบบเป็นช่วงที่ลูกเนี่ยกำลังสร้างออร์แกนเพิ่งฟอร์มตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยเริ่มมีขามีแขนเล็กๆมีหัวใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบกังวลเนาะก็เลยไม่ใช้อะไรเลยนะคะ คือหน้าเนี่ยปล่อยสดล้างน้ำเปล่า คือช่วงนั้นผิวก็ไม่ได้ดีนะ คือมันก็มีความสากความผดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทนไปก่อนอะคือถ้าเกิดใครเป็นสายแบบ Skincare จัดๆอะไรเงี้ยก็คงจะเฮ้ยพี่ฝ้ายทำไม่ถูกอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเหมือนเป็นคนแบบ แบบนั้นแหละก็เลยข้ามไป 3 เดือนแรกนะคะ skip ไปนะคะ ซึ่งพอเข้าสู่ไตรมาส 2 นะคะ ช่วง 4-6 นะคะ ก็เริ่มกลับมาใช้ Skincare นะคะ แล้วก็เป็น Skincare ที่เอาให้คุณหมอดูว่าใช้ได้ไหมอะไรอย่างงี้นะคะคือความจริงเนี่ยหมอบอกว่าเฮ้ยมันใช้ได้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าแบบเหมือนเราแบบเรื่องเยอะเองอะไรเงี้ย ก็พูดถึงตัวทาหน้านะคะ ตัวนี้ใช้ของคลินิกนะคะ เป็นเหมือนตัวเนื้อเจลลี่ สังเกตไหมว่าก็จะใกล้หมดแล้วนะคะ เป็นคลินิก Dermatical Different Hydrating Jelly นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยให้แบบเรื่องความเหมือนแบบชุ่มชื้นบนผิวหน้า แต่ว่าถามว่าเยอะแบบเหมือนไปใช้พวก moisture ตัวอื่นๆไหมอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ว่าก็ในช่วงที่แบบเหมือนเรายังผิวอ่อนแอ ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็มาใช้ตัวนี้ คือเอาหลักๆนะคะ คนท้องเนี่ย 3 สิ่งหลักๆที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะใน Skincare นะคะ คือพวก whitening สารกลุ่มที่ทำให้ขาว คือมันจะมีกรดกัดหน้านะคะ แล้วก็พวกที่เป็นแบบยาสิวต่างๆนะคะ คือไม่ควรใช้เลยยาละลายหัวสิว ยาทาสิวต่างๆเนี่ย คืองดได้งดเลยนะคะ แล้วก็พวกที่แบบมีกรดต่างๆนะคะ คือแบบเป็นไปได้นะคะ คืองดใช้เลยนะคะ แบบคือบางคนก็บอกว่าใช้ได้ไม่มีผลนะคะ แต่เหมือนฝ้ายก็แบบเหมือนความเสี่ยงสักเปอร์เซ็นต์เดียวก็ไม่เอาอะไรเงี้ยส่วนใครนะคะเป็นสาย Skincare ที่แบบออร์แกนิกมากๆ ไม่อยากใช้แบบ counter brand อะไรเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะถูกและดีนะคะ เบอร์โนวานะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้คือตัวนี้เนี่ยใช้มาตั้งแต่สมัยแบบมหาลัยเด็กน้อยนะคะ แล้วก็คุณหมอก็แนะนำว่าแบบถ้าเกิดเธอแบบกังวลมาก Skincare นะ เธอก็ไปซื้อว่านหางจระเข้มาใช้ คุณหมอคือแบบเพลียนะคะ ก็ไปซื้อมาจริงๆนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนเจลที่แบบให้ความชุ่มชื้น ให้ความเย็นๆกับผิวได้นะคะ ไปแช่เย็นแล้วก็ก่อนนอนบางทีก็เอามาโบกๆๆแต่ว่าถามว่าแบบมันดีเหมือนแบบไปใช้ Skincare จริงๆไหม ก็ถามว่าเอาอยู่ไหม 100% ก็ไม่ได้อยู่มาก แต่ว่าในวันที่แบบอยากจะใช้มาสก์หน้าในช่วงแรกๆนะ ใช้ตัวนี้แช่เย็นแล้วโปะก็ช่วยชีวิตได้อยู่ดีอยู่ในช่วงคุณแม่ที่แบบเป็นไตรมาส 1 2 อะไรมาเนี่ยก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยมาสก์หน้าให้ความชุ่มชื้นแทนได้นะคะ ส่วน moisture นะคะที่เป็นตัวเรียกว่าช่วยชีวิตในช่วงท้องจริงๆนะคะ คือเจ้าตัวนี้เลยอีเซล่านะคะอีเซล่าคือครีมของเด็ก เป็นครีมที่แบบเหมือนแนะนำให้เด็กใช้หรือว่าคนที่แบบเป็นผิวอ่อนแอผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยใช้ได้นะคะเขาเขียนเลยว่า more moisture นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเป็นครีมที่ใช้มาตั้งแต่สมัยแบบมัธยมปลายมั้งเหมือนแบบช่วงที่แบบผิวหน้าแบบพังมากๆไปหาหมอหน้าเงี้ยหมอก็แนะนำเจ้าตัวนี้อีซิล่าครีมเป็นครีมหมีนะคะ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างแรงนะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นครีมทาผิวของเด็กที่ราคาแรงนะคะ แล้วก็ช่วงท้องเนี่ยก็คือ confirm เลยว่าคนท้องใช้ได้แน่นอนค่ะ มันจะเป็นเนื้อครีมแบบเป็นเนื้อครีมเข้มข้นหนักๆนะคะ คือแบบตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแค่แบบเนื้อน้ำๆบางๆ คือใช้ตัวนี้ตอนเช้าอ่ะได้สบายผิวหน้ามากๆนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยฝ้ายใช้ช่วงตอนกลางคืน ตั้งแต่ช่วงแบบ4 5 6 เดือนน่ะก็คือใช้ตัวนี้มาเรื่อยๆจนถึงช่วงประมาณแบบ 8-9 เดือนน่ะใกล้คลอดก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะ คือเหมือนแบบให้หน้าเรามันแบบชุ่มชื้น แล้วก็มี moisture นะคะ ก็อิสล่าเนี่ยตอบโจทย์มาก แล้วก็ใครถ้าเกิดเป็นสายแบบเฮ้ย ขอแบบ Skincare counter brand สักตัวดีๆได้ไหมอะไรเงี้ยตอนท้องอ่ะแบบแนะนำหน่อยอะไรเงี้ยก็มีตัวนี้นะลาแมนะคะ ตัวนี้เป็นตัวลาแมแบบเนื้อครีมนะคะ คือตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะมาใช้ แต่ว่าตอนท้องจนช่วงฝ้าย6 เดือนเนี่ยฝ้ายไปเที่ยวต่างประเทศนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่แบบอากาศเขากำลังเย็น ก็เลยเหมือนติดไปตัวหนึ่งเพื่อแบบกันตายกันหน้าแม่แหกนะคะ ก็คือช่วยชีวิตหน้าแม่ตอนที่แบบอากาศหนาวจัดๆได้มาก แต่ถ้าเกิดถามว่าประเทศไทย อากาศแบบร้อนแล้วก็แบบใช้ตัวลาแมมันจะเหนอะไหมส่วนตัวฝ้ายเหนอะนะคือแบบเป็นคนที่ผิวแบบมันมากอยู่แล้วพอตอนคืนเจอลาแมเนี่ยคือมันเยิ้มเลยก็คือจะไม่ค่อยได้ใช้ลาแมตอนที่อากาศร้อนๆในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ confirm แล้วว่าคุณแม่ตอนท้องใช้ได้นะคะ เจ้าตัวลาแมนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆอีกอย่างนะคะ แม่ก็คือกันแดดตอนท้องเนี่ยผิวเนี่ยจะแบบ sensitive มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าคือคุณหมอเนี่ยก็เตือนเลยนะว่าแบบตอนท้องเนี่ยคุณจะไม่ใช้ Skincare อะไรอะความจริงมันแล้วแต่คุณ แต่ว่ากันแดดคุณต้องใช้นะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แบบจำเป็นค่ะ ตอนท้องเนี่ยใช้ตัวนี้มิซูมินะคะ ตัวนี้เป็น UV Water Serum นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Dermatology นะคะ แล้วก็เป็นข้อดีก็คือนี่เขาเขียนเลยว่า non chemical ก็คือไม่มีสารเคมี เลยนะคะ เป็น sunscreen ที่แบบไร้ปลอดสารเคมีนะคะ ซึ่งแม่ก็happy ใช้ตัวนี้ตอนท้องก็คือใช้มาได้ลูกออกมาปลอดภัยนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ทำให้หน้าไม่ค่อยมันมาก แนะนำนะคะ ใครเป็นสายแบบชอบ Skincare ที่แบบเป็นเวชสำอางกันแดดนะคะ ก็มามิซูมิได้ค่ะ Skincare ตอนท้องหลักๆมีประมาณนี้ที่ใช้กับแบบการบำรุงใบหน้านะ เน้นแค่แบบเรื่องความชุ่มชื้นให้หน้าไม่แห้งเกินไป ไม่เกาไม่คันอย่างนี้นะคะอะค่ะมาต่อนะคะมหากาพย์ของช่วง Skincare ตอนที่ให้นม อันนี้คือกลับมาใช้ Skincare แหละคือเริ่มกลับมาเต็มที่กับการดูแลตัวเองนะคะเพราะว่าแบบเป็นแม่คนเนาะจะปล่อยโทรมดิฉันก็แบบทำใจยากนะ
กับการถ่ายรูปกับลูกแล้วแบบแม่โทรมลูกแบบแต่งตัวเต็มที่นึกออกปะก็เลยต้องแบบ Skincare บำรุงนะคะ
ก็เดี๋ยวเริ่มที่กันแดดเนาะคือต่อจากตัวเมื่อกี้นะคะ ตอนท้องเนี่ยก็มีใช้ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย เอาอยู่ดีนะคะ ก็คือ Kiehl's Dermatologist เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น Kiehl's ที่แบบดังของเขาสุดเลยนะคะ เป็นกันแดดสีส้มของ Kiehl's ซึ่งเอาจริงก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะสลับกันใช้ 2 ตัวนี้นะคะ กันแดดนะคะ รู้สึกว่ามันดีทั้งคู่เลยนะคะ ตัวนี้จะมันมากกว่านิดนึง แต่ตัวนี้เนี่ยจะมีความหนากว่า แต่พอทาไปก็จะไม่ได้แบบมันมากเท่าตัวนี้ แล้วแต่คนชอบ ฝ้ายก็ชอบทั้ง 2 ตัวนะคะ คือดีมากๆทั้งคู่กันแดดได้จริงๆ แล้วก็เรื่องแบบการระคายเคืองของผิวคุณแม่นะคะ ส่วนตัวฝ้ายเนี่ยไม่มี เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆอยู่แล้ว ก็ใช้กันแดดของตัวนี้ก็ยังไม่มีก็ไปตามๆได้ค่ะแล้วก็มาโฟมล้างหน้านะคะ โฟมล้างหน้าของตอนที่ให้นมบุตรเนี่ย ก็คือใช้ตัวนี้ Dior คือเคยรีวิวไปแล้วในคลิป Skincare ที่แบบชอบเนาะ ก็ยังใช้อยู่ใช้จริงใช้นานชอบมาก นี่หลอดที่ 2 แล้ว เห็นได้ว่ามันเริ่มตึง หลอดแรกคือเหี่ยวหมดไปแล้วนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจสงสัยว่าเฮ้ยตอนให้นมบุตรเนี่ยสามารถใช้ Skincare ได้เหมือนตอนที่แบบปกติเลยไหม ส่วนตัวถามคุณหมอมานะเขาบอกว่าแบบมันใช้ได้ คือแบบเพราะว่าลูกออกมาแล้ว แล้วก็มันเป็น skin ข้างนอกเฉยๆมันไม่ได้กินเข้าไป มันไม่ได้แบบเหมือนฉีดเข้าไปอะไรเงี้ย คือใช้ Skincare ทั่วไปธรรมดาแบบได้นะคะ แต่ว่าแรงๆเนี่ยก็ยังงดอยู่ แล้วก็มาที่โทนเนอร์นะคะ ตัวนี้ฝ้ายใช้อยู่ 2 ตัว เห็นไหมว่าใช้จริงแบบใช้จริงๆ พูดถึงของ Kiehl's ก่อนละกันนะคะ อันนี้คือน้ำตบเก๊กฮวยมั้งที่เขาชอบพูดกันเนาะ เป็นน้ำตบแบบเหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบกลีบดอกเก๊กฮวยในนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยทุกคนฝ้ายใช้แบบจนถึงขั้นไซส์500ก็คือใช้ตั้งแต่ไซส์เล็กอะมันจะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ นี่คือไซส์ใหญ่สุดคือไซส์500 มันดีจริงๆ คือมันเหมือนแบบมันช่วยทำให้แบบหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จทุกอย่างนะคะ ก็เซ็ตผิวก่อนจะลง Skincare ก็คือเทลงสำลีแล้วก็ปึ๊บปึ๊บซับไปหน้าเดี๋ยวจะเทลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็เหมือนแบบใช้น้ำตบแทนก็ได้ ซึ่งก็ดีนะคะ แล้วก็ใช้มายาวนาน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ดีนะคะ ก็คือ Life ของ Dior อันนี้คือเป็นแบบเป็นน้ำสีฟ้าๆอันนี้ดีมากทุกคนจริงๆ คือแบบเนี่ยยังไม่ได้ซื้อเพิ่มเลยตั้งใจจะไปซื้อเพิ่มนะ คือมันแบบมันเย็นมันหอมมันสดชื่น เป็นกลิ่นที่แบบเหมือนไปทำสปาไปแบบมันดีอ่ะ อันนี้คือส่วนตัวแบบไม่ได้มีสปอนเซอร์จริงๆนะ คือชอบจนดูดิจะหมดแล้ว ตัวนี้เขาเป็น Balancing Hydration นะคะ Sorbet Water นะคะ คือเหมือนแบบเป็นน้ำตบผสมโทนเนอร์นั่นแหละ คือแบบปึ๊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 บก็จะใช้ 2 ตัวนี้นะคะ ตอนที่ให้นมอยู่ แล้วก็ปลอดภัยกับลูกนะ ไม่ได้แบบเป็นอะไร แล้วก็จะมาที่โลชั่นนะคะ เป็นโลชั่นเหมือนเนื้อน้ำตบอีกตัวนึงแหละ คืออันนี้เนี่ย ก็คือหลังจากที่ใช้พวกนี้เสร็จแล้วนะคะ คือแบบตัวใดตัวหนึ่งนะ เหมือนอาจจะใช้คิวเสร็จหรือใช้ Dior เสร็จเนี่ย ก็จะมาลงเจ้าตัวนี้ต่อ อันนี้ดีจริง อยากแนะนำ แต่แพงมาก แพงแบบแพงเหมือนไปซื้อคอร์สที่คลินิกเลยนะคะ ตัวนี้ขวดหนึ่งคือเกือบหมื่นทุกคนโหดมาก แต่ว่าคุ้มค่าที่จะลงทุนมาก คือส่วนตัวรู้สึกก็แบบผิวหน้ามันละเอียดขึ้น เหมือนผดมันน้อยลง มันกระจ่างใสขึ้นจากเต้าตัวเคนาโบเลอโลชั่นตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยฝ้ายใช้มาประมาณ 3-4 เดือนนะ คือมันกระปุกใหญ่มากทุกคน มันเป็นไซส์ 150 ml แล้วก็วิธีใช้เนี่ย เหยาะแบบนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะ เหมือนแบบนิดเดียวเหมือนให้แค่ให้ตบน้ำแล้วแบบมันทั่วใบหน้า อยู่ได้นานด้วยนะประมาณแบบ 3-4 เดือนอะแล้วอะก็ยังครึ่งขวดอยู่เลยนะคะ ถามว่าแบบควรตำไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวแม่ฝ้ายนะ ควรตำ ถ้าแบบอยากได้ Skincare ดีๆสักตัวจริงๆ ลงทุนแล้วคุ้มใช้ยาวๆ คือมันดีจริงๆตัวนี้นะคะเลอโลชั่นไปตามได้ แล้วก็อีกตัวนึงที่ใช้คู่กันกับเจ้าตัวนี้แล้วดีนะ รู้สึกเป็นคู่ที่แบบเหมาะกับฝ้ายมากๆ ก็คือเจ้าคู่นี้อ่ะ อันนี้พูดไปแล้วนะโลชั่นนะ ส่วนตัวนี้คือ Lancôme Genifique ก็เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าใช้แล้วดีมากๆ แล้วก็ no sponsor Lancôme เข้า ดีจริงๆ อยากบอกต่อกันนะคะ เขาจะเป็นเนื้อแบบเหมือนเซรั่มอะแบบเนี้ยหยดๆนะคะ ซึ่งพอแม่ลงตัวนี้เสร็จ แม่ก็ทาตัวนี้ต่อ หน้าคือแข็งแรงขึ้นเยอะมาก ผิวหน้าฝ้ายจากปกติเป็นคนแพ้ง่ายมากๆ ผดขึ้นง่าย รูขุมขนกว้างนะคะ เจอคู่นี้ไป ดีขึ้นเยอะมาก คือแบบให้ดูผิวใกล้ๆ คือมันจะมีพวกแบบเหมือนกระเกรอะเป็นเรื่องปกติ เพราะเป็นคนที่มีกระอยู่แล้ว ตั้งแต่เด็ก เพราะแม่เป็นคนมีกระ ก็เลยกระต่อถึงลูกนะคะ รู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แบบเป็นอะไรที่เยอะอะไรมาก ก็เลยเอาไว้ไม่เป็นไรเสื้อออก เพราะแบบเหมือนอยากได้ผิวแบบฝรั่งนิดนึง แม้ว่าหน้าคือเอเชียจัดเลยนะคะ ก็ แต่เรื่องผิวต่างๆอ่ะสังเกตได้คือมันแบบผดเผิดมันจะดีขึ้น ปกติเป็นคนไม่ค่อยกล้าซูมหน้าให้กล้องนะ แต่ว่าอันนี้คือกล้อง iPhone กล้องสดเลย no filter ไม่ใช่กล้องแบบฟุ้งฟิง กล้องสด iPhone ก็ยังกล้าซูมให้ดู เพราะว่าใช้ Skincare ที่แบบ เฮ้ย มันอยากมาบอกต่อจริงๆ อ่ะ คู่เนี้ยยกให้เป็นแบบ MVP จริงๆนะ ช่วงที่แบบให้นมลูกอยู่ ช่วงนี้ใช้คู่กัน เลิศมาก ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของแบบรอยสิวรอยด่างดำต่างๆ คุณแม่เนี่ยถามคุณหมอมาแล้วว่าแบบความจริงเนี่ยตอนให้นมลูกเนี่ยไปคลินิกได้ไหม
ไปแบบไปทำต่างๆ เลเซอร์ Ulthera ได้ไหม
คุณหมอก็ทำได้ ขอแค่อย่าแบบเป็นแบบเน้นฉีดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเป็นเน้นเหมือนแบบดูแลภายนอกไปก่อน เดี๋ยวพอเลิกให้นมเนี่ยแม่เข้าคอร์สจัดเต็มแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนที่ให้นมเนี่ยเหมือนแบบกลับมาใช้เรื่องแบบดูแลเรื่องเม็ดสีได้ เรื่องรอยสิวได้นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ Kiehl's ตัวนี้เป็น Dark Spot Review น่าจะรอบที่ 4 ที่ 5 ละมั้งกับการใช้ Skincare ชอบมากดีมากจริงๆทุกคน คือมันเหมือนแบบมันเห็นผลในระยะยาว บางทีเนี่ย Skincare เราไปหวังว่าแบบเฮ้ย ใช้ปุ๊บ one night miracle ตื่นเช้ามารอยสิวหายรอยดำหายเนี่ยมันคือแบบ
กัดแรงสเตียรอยด์กรดหรือแบบ
อะไรที่แบบใช้แล้วแบบตื่นเช้ามาแล้วดีขึ้นเลยอะฝ้ายกลัวนะเอาจริงๆเหมือนแบบเฮ้ยผิวหน้ามันอยู่มาแบบ30กว่าปีมันจะแบบ one night miracle มันก็โหดไปเนอะปะก็เห็นผลในระยะยาวประมาณ2อาทิตย์ขึ้นไปมันแบบมันเห็นผลจริงๆแล้ววันที่แบบมันเห็นผลนะมันจะแบบเฮ้ย เฮ้ยหน้ามันแบบมันรอยหายไปมันจางลงอะไรอย่างงี้นะคะก็อะไม่พูดเยอะแล้วเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานักหนาซื้อมาใช้เองจริงๆนะคะก็คือคิวนะคะ Dark Spot มันดีอะก็ไปตามเอานะคะแล้วก็มาต่อเรื่อง eye cream นะคะที่ใช้ตอนที่ให้นมลูกอยู่นะคะก็คือใช้2ตัวนี้อะใช้ Lancôme กับตัว Polar นะคะอะพูดถึง Lancôme ก่อนละกัน Lancôme ก็ตัวนี้ซื้อมาเพราะว่าเห็นมันเป็น Genifique มันจะเป็นเหมือนคู่กันกับ Genifique ตัวนี้ซึ่งชอบที่มันเป็นแบบเหมือนมี applicator ตา แล้วก็เป็นเย็นๆเหมือนลงใต้ตาพอดีเป๊ะอันเนี้ยแม่ชอบมากเหมือนแบบเหมือนทำมาเพื่อแบบการแบบนวดตาเบาๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีนะคะอันนี้ได้ไซส์เล็กมาเดี๋ยวจะไปตำไซส์ใหญ่นะคะ Genifique Eye ก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ไม่ระคายเคืองมากคือบางทีเนี่ยมีบางตัวที่ไฟใช้เป็น eye cream ลงไปแล้วเหมือนคันมากร้อนมากเนี่ยก็คือจะไม่แนะนำก็คือ Genifique เนี่ยใช้แล้วไม่ระคายเคืองมากคือมันก็จะมีความแบบเหมือนเย็นๆทั่วไปนะคะแล้วก็ชอบที่อันเนี้ยจริงๆ ที่ไปซื้อเพราะว่าอันนี้เลยนะแบบดีอะ อีกตัวหนึ่งซื้อมาเพราะว่าเขาบอกว่าแบบเรื่องลดริ้วรอยเนี่ยทำให้รอยเนี่ยดูตื้นขึ้นนะคะก็คือ Polar เป็นหลอดสีส้มแบบนี้ตัวนี้นะคะมันจะเป็นหัวแบบนี้ซึ่งก็ไม่ได้ใช้กดใต้ตานะก็คือลงนิ้วแล้วก็ค่อยๆกดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปนะคะตัวนี้เนี่ยกลิ่นมันจะส้มๆนิดนึงกลิ่นหอมสดชื่นดีซึ่งข้อดีของ Polar คือมันไม่ได้แค่ลงใต้ตาได้ฝ้ายเนี่ยเอาไว้ลงตามรอยที่เป็นร่อง ร่องรู้สึกเป็นร่องอะไรเงี้ยแล้วก็คอที่เป็นเส้นๆเนี่ยลงได้นะปึ๊บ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 แล้วก็ลูดๆไปเหมือนมันทำให้รอยเนี่ยมันตื้นขึ้นคือริ้วรอยมันจะตื้นขึ้นนะคะเหมือนไม่ได้เน้นเรื่องแบบกระจ่างใสอะไรมากเน้นเรื่องรอยตื้นขึ้นซึ่งดีจริงๆเห็นผลในระยะประมาณ 2-3 อาทิตย์ขึ้นไปก็เริ่มเห็นแล้วเฮ้ยเริ่มริ้วรอยมันเริ่มตื้นขึ้นพอใช้ยาวๆแบบ3เดือน4เดือนนะคะณตอนนี้นะก็รู้สึกว่าก็แม่ไม่โบท็อกนะ
ตั้งแต่ท้องมาจนเนี่ยลูก8 เดือนอะยังไม่ได้โบเลยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ยัง
พอช่วยชีวิตได้อยู่แบบใช้แบบต้องต่อเนื่องเป็นประจำนะก็ยังใช้ได้แต่ถ้าเกิดจบคอร์สการให้นมแล้วแม่ต้องเข้าคลินิกด่วนๆโบด่วนๆแล้วก็สุดท้ายนะคะที่จะมาป้ายยากันนะคะก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็น Body Butter Avocado นะคะของ Body Shop ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับใบหน้าตัวนี้เป็นทาผิวทาผิวกายนะคะคือตอนที่แม่ให้นมเนี่ยเอาจริงผิวมันจะค่อนข้างแห้งเพราะว่าเหมือนแบบลูกอะดูดน้ำออกไปหมดดูดน้ำแม่ก็เติมน้ำก็ดูดน้ำออกไปนะคะซึ่งตอนให้นมแบบช่วงเนี้ยฝ้ายจะคันผิวมากยิ่งตอนคืนนะผิวมันจะแห้งใช่ปะก็มีเจ้าตัวนี้ที่ช่วยชีวิตแม่รู้สึกว่าดีอยากบอกต่อกันนะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบแน่นๆหนักๆเลยนะคะเหมือนเนื้ออะโวคาโดปั่นอะแล้วก็วิธีการใช้ก็คือ นิดเดียวเองเนี่ยแค่เนี้ยแล้วแม่ก็ลูบนะ มันก็ค่อนข้างที่จะเอาอยู่เลย คือเหมือนแบบเป็นกลิ่นออร์แกนิกธรรมชาติแหละมันไม่ได้หอมมาก เพราะว่ามันตัวนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมเขาเน้นเป็นแบบเหมือนออร์แกนิกเลย ซึ่งดีงามมาก และแม่ก็ใช้มาตอนทาผิวเสร็จใช่ปะอุ้มลูกก็รู้สึกว่ามันก็ปลอดภัยกับเด็กเพราะเป็นแบบออร์แกนิก แล้วก็เด็กโดนได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ตอนที่ให้นมลูกนะคะ อยากบอกต่อกัน Skincare ทาผิวกายก็ใช้ตัวนี้ก็ดีนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แม่ก็มาบอกต่อจริง ๆ ที่แม่ใช้จากใจซื้อเองแบบใช้แล้วดีนะคะ ตัวไหนใช้ไม่ดีเนี่ยก็ไม่ได้หยิบมาพูดในคลิปนะ ใช้แล้วดีถึงมาบอกต่อกันนะคะ แม่ๆท่านไหนนะคะ ถ้าเกิดมีประสบการณ์การใช้ Skincare ตอนท้องตอนให้นมนะคะ ใช้ดีนะคะ แล้วอยากบอกต่อกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แชร์กันได้นะคะ วันนี้แม่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแล้วชอบคลิปนะคะ อยากให้แม่มีกำลังใจทำคลิปต่อนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ